Bring me out, come and find me in the dark now. Every day by myself, I'm breaking down.
โอเคนะครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันใน GAME Zone four No Limit นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาเล่นห้องแดงนะครับ ส่วน status นะครับ เดี๋ยวขอจบรอบนี้เดี๋ยวผมจะกดให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็มาเล่นขำๆนะครับฝั่งนู้นก็คือ L W G L ถึงเวลาแล้วไอ้หนุ่ม เออ เออ นั่นแหละนายวนมาเลยนายเออ เออ โอ้โหนายนายไม่วนมันวะ ตับมึนปะมึนหักคอไปดิ แกกโอ้โหนายโดนคิวเป็นหมื่นนะ คิวติดขี้มันโดนเป็นหมื่นนะ ปักปัก หักหักตีนไปดิแกก <laughs> วินัยโดนกระทืบ ต่อหน้าต่อตานะ เดี๋ยวเราจะมาดูเทควันโดนะครับว่าเข้มกันไหนผมว่าคนนี้เล่นเล่นเข้มอยู่นะเทควันโด อ่า อืมหลบ โอ้โหโดนเรียบร้อยแล้วโอ้โห เค ห้า เค หนึ่งพันอุ้ย ลงดิจึกโอ้โหขาแข็งว่ะ โอ้โหโดนโดนจังหวะนี้ยังไง ยกหน่อยยกหน่อยโดด นานเรียบร้อย เรียบร้อย ผมว่าซูโม่ถ้าตัวแข็งนี่ก็เราเอาตัวเอาตัวชนได้เลยนะ แบบว่าเข้าไปใกล้ไงแบบว่า หาจังหวะเคาน์เตอร์เอาเนาะ จังหวะเป็นก็จะโดนง่ายๆหน่อย อืมนะโดนทับมึนนี่ นี่ไง เออทับรีเจนว่ะ เออจับว่ะเออ เหมือนไปดีโอ โอมึนนะลงดี โอว่าไง โองงอยู่อ่ะโอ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 อืม ไอ้หนุ่มนี่เดี๋ยวมันอยู่ไหมลูก <laughs> โอมาพร้อมกับความเงียบ ห้ามพลาด กูเนี่ยพลาดแล้วเนี่ย มาดิโอ มาดิโอ โอ้ยแล้วกูยืนนิ่งทำไมนะ ฮันแน่ <laughs> โอ้โหผมคิวไม่ติดอ่ะ ตายแล้วครับผม ปล่อยกูตาย ใช่โมปะ <laughs> ล่างทรง <laughs> ทีมกูจะไหวปะวะเนี่ย มาสิเพื่อน <laughs> แรงจังวะ ถือว่าถึกนะ อะไรวะวู แต่กลับแล้วนายเอ้ย มาฟักเกอร์ ไอ้สัตว์ทีมกูวินได้ไงของจริงว่ะเฮ้ย ก็คือมันไม่ให้เด็กพูดอะไรเลยนะมาถึงมึงเหยียบ เหยียบเอาเหยียบเอาเนี่ย โอ้โหจับกูแล้วมันเปลี่ยนไปสายหักตั้งแต่เมื่อไหร่นี่ สายหักปะนี่ <laughs> ไอ้สัตว์ โอ้โห โอ้โห สงสัยพี่แกเอาจริงเอาจริง <laughs> เฉย โอ้ยผมคอมโบไม่ติดนะแหลกมั้ง มาสิโอ อะไรของมันวะ โดนกู มาสิครับเทพโอ โหล โอ้โหแม่งเลือดเลือดอย่างน้อยอ่ะเลือดเท่านี้มันจะไหวปะเนี่ยลองดูลองดู มา คิว แตกนะครับ ถือว่าทีมนั้นยังมีเอ่อพวกที่แบบหินหินอยู่นะไอ้พวกหินหินก็คือพวกที่แข็งนะยังแบบว่ามีสเต็ปนะยังเหลือจูโดอีกคนหนึ่งนะครับ คนนี้ก็ถึกดีนะ ดูดิ เนี่ยผมตีไม่เข้าอ่ะ เอายัง มาดิ อันแน่ มันต่อให้กูบอกว่าเนี่ย มันต่อให้กูบอกว่าเนี่ย โอ้โหเลือด เลือดไม่ไหวนะผมว่าเลือดเลือดผมไม่น่าจะไหวนะ ที่เข้าดีโอมาโหดครับเฉยเลย <laughs> มาสิลูก มาสิลูกเมื่อกี้อ่ะ อุ้ย ฟักกูแตกแล้ว ยังไงสายย่อ อุ้ยแตกโอ้โห ให้ตายเถอะโอ้ โอเคนะครับเนื่องจากเมื่อกี้ผมแตกนะ โดนเขาฆ่านะครับผมผมก็ได้ส่งลูกสมุนผมไปจัดการนะครับผมเทควันโดคนนี้ก็ถือว่าเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าเล่นเข้มนะลูกศิษย์เทพคิงหรือเปล่าเนี่ยโอ้โห ลูกศิษย์น่าจะลูกศิษย์คิงนะครับผมสายเทควันโด combo infinity อะไรได้แบบนี้น่าจะเป็นลูกศิษย์สายคิงนะโอเค มาครับผมเทพโอเจอกูหน่อย มา อะไรมึงนิ่ง มึงพลาดแล้วไอ้หนุ่มมึงนิ่ง รีบอ่ะ <laughs> มึงเดี๋ยวมันยูกูเลยเหรอ โอ้ย อะไรของมันวะ โดน ไอโอ What the fuck เคาน์เตอร์ มึงจับกูจับกูเลยเออนี่แหละกูสะใจมากไงโอ โอโดนเคาน์เตอร์โมไปเด้เออโอปะทะโมเป็นไงล่ะ เช่อโอ้ เมื่อกี้ โอ ดับเบิลยู เราสองรอบเลยนะเพราะมึงจัด <laughs> โถ่เอ้ย อ่ะความหวังทุกทุกอย่างอยู่ที่กับวินัยนะครับผม นี่วินัยเปิดฉากได้ก่อนครับอย่างนี้ก็เรียบร้อย สวย ทำดีว่ะวินัย สุดยอด เอฟ ซี My beautiful My beautiful girl <laughs> ลุย นายไหวปะเนี่ย เจอจูโดสเต็ปนะ เอ่อผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่าวินัยเขาไม่ค่อยเล่นห้องแดงนะครับ ส่วน เอ่อคนที่เล่นจูโดเนี่ยเล่นห้องแดงบ่อยนะครับ เขาอาจจะ โดนว่ะ คอมโบสุดยอดว่ะ สุดยอดว่ะ ทำได้ไงวะ แรงด้วยนะ โอ้โห ตีไม่เข้าอ่ะ อือหือ สวย เออเออ คิวเลย เออ โอ้โห คิวไม่เข้าอ่ะ ถึกชิบหาย <laughs> โอ้พี่คิงเฉยเลย <laughs> เรียบร้อยนะ โอเค game over ไป นะครับ โอ้โห ก็ เอาเป็นว่าตายยกตี้นะครับผม <laughs> โอ้โห ตายกันละเนระนาดเลยทีนี้ แพ้นะ แพ้ทีมโอนะครับผม แพ้ทีมไอโอ <laughs> โอเค อย่าเอาความหวังไว้ที่ฉัน โอเคนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิป พี พี ห้องแดงผมในวันนี้นะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับผม ใช่กด love love กดแชร์อะไรประมาณนี้นะครับผม อ่ะ status ก็ประมาณนี้เลยนะ อาจจะตีใครดูเหมือนไม่ค่อยแรงนะ ก็เพราะว่าพวกมันถึกนะ ถ้าไม่ติดคีก็ตายนะครับผม แถมเลือดผมน้อยด้วยแหละโอ้โห โดนเหยียบทีโห แทบจุ้งอ่ะ ร้องไห้เลยปะผมตีคนไม่เข้าเลยนะครับ อาจจะเข้าอยู่แต่เข้าเล็กน้อยนะ <laughs> โอเค แล้วแล้วบวกกับเน็ตผมกระจอกด้วยแหละ ผมใช้เน็ตมือถือนะครับ ก็เราไม่อยากอ้างเยอะนะครับ ก็เราแพ้นะ กฎของคนแพ้คือต้องดูแลตัวเองให้ไหวนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ ก็ขอบคุณมากนะที่เข้ามาชับ ที่เข้ามารับชมรับดูรับฟังในวันนี้นะครับสำหรับ คลิปผมนะ ผมก็จะอัพลงเรื่อยๆนะครับ ก็ฝากฝากดูฝากติดตามกันด้วยนะครับผม เดี๋ยวไปละ ไปแล้วนะ บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ